สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิ แกงครับหน่อไม้ส้มครับใส่ปลา คอนะครับปลาคอน้อยแล้วก็ ปลาเข็งครับปลาหมอนะครับไข่ๆครับ นะครับปลาน้อยครับคั่วให้ดีสะอาดๆหน่อไม้ส้มกระล่างแล้วครับ นะครับ นี่ก็เครื่องกระตำแล้วครับเนี่ยนะครับ ใส่หม้อครับเครื่องทุกอย่างข่าตะไคร้ นะครับพริกแกงครับ ขึ้นเตาแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาครับปลาหน้าครับ ครับสูตรของผมเองครับก็ให้น้ำเดือดครับสูตรผมเองก็สินะครับจังสิเอาพวกปลานะครับพวก หน่อไม้ส้มครับใส่ครับนะครับนี่สูตรของผมเองครับผมให้น้ำเดือดๆก่อนครับบ่ได้ใส่พร้อมกันทีเดียวนะครับนะตอนนี้น้ำกำลังสิเดือดแล้วครับ นะครับแล้วผักอีตู้ค่ะเตรียมไว้แล้วครับนี่ครับผักอีตู้ครับ คือใบแมงลักเฮาแล้วครับ แกงแบบสูตรอีสานอีสานครับผมสูตรเจ้าของเองครับ ใครอยากเฮ็ดกินก็ลองมันนะครับเด้อนะครับเบิ่งขั้นตอนครับผมเฮ็ดง่ายๆครับแบบบ้านๆครับผู้บ่าวไทบ้านครับผม แกงแบบอีสานอีสานนี่แหละ ใส่น้ำ ปลาร้านำนะครับนัวๆนะครับตำพริกตำ ตะไคร้นะครับใส่อย่างดีเลยครับผมนัวๆอำลำชูรสอย่างเรียบร้อยครับรสดี ครับใส่หน่อไม้ส้มเรียบร้อยใส่ปลาเรียบร้อยแล้วครับน้ำก็เดือดครับ แล้วก็สิปิดฝาไว้ครับผม สักระยะนึงครับสิปิดฝาไว้แล้วครับพี่น้องนะครับสักพักนึงนะครับนะให้มัน น้ำเดือดครับผม ครับพุ่นละครับ ปลาขอนก็หามาแต่หนองหมดแล้วครับหมองเกี่ยวเขาออกครับมันน้ำมันขอนครับน้ำมันแห้งครับ นะครับเริ่มเรามกรานะครับปี67ครับนะครับนะครับ หนองหมดแล้วครับนะครับ นะครับตัวน้อยก็ไปปล่อยนะครับไปวิทย์นะครับน้ำนะครับแถวนั้นแหละครับ พี่น้อง ครับ ยังแต่สาพระท่านในสูบครับ คนนะครับมีบ่อหนึ่งท่านในสูบนะครับ นะครับในพี่น้องก็ เฮ็ดแบบวิถีอีสานเนาะครับเนาะ หาอยู่หากินแล้วก็มาแกงนะครับผมบ่ได้ซื้อเขาหรอกครับกันบ่ขี้ข้านครับ นะครับ ของผมกับคนอีสานนะครับก็ มักเฮ็ดอาหารครับ แซ่บเจ้าของนี่แหละแต่พอได้แม่พาเฮ็ดมานะครับเนาะ นะครับหาปูหาปลามาได้นะครับหานกหาหนูมาได้ก็ นะครับก็ วิถีบ้านๆนะครับเนาะผลหนูก็หลายนะครับหนูนาครับผลขั้นนะครับ ขั้นที่ว่ามี ขั้นหน้าครับที่มีปลาหยาค่าคนครับนี่ หนูนาครับดักก็สิพอได้กินอยู่ครับดัก2-3รอบแล้วครับผม นะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆแล้วครับพี่น้องมาสิพาเบิง แกงครับปิดฝาหม้อไว้แล้วครับแกงน้ำใบส้มนะครับใส่ปลา เข็งปลาข้อน้อยนะครับ ปลาหน้าเขาเนี่ยนะครับ นะครับโอ้เดือดน่ากินครับพี่น้องเปิดฝาแล้วครับโอ้ เดือดครับผมเครื่องก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับกำลังเดือดแล้วครับคนไปที่นึงนะครับนะครับกาว่าสิสุกแล้ว ก็จังใส่แมงลักครับคือผักอีตูแล้วครับผมนะครับ รอสักครู่ครับนะครับคิดว่าสิสุกนะครับจะเอาผักอีตูใส่แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับนะครับรอสักครู่ครับ ครับพี่น้องมาถึงขั้นตอนครับใกล้สิปรุงแล้วครับนะผักอีตู่ครับผม ผักอีตู่ครับหรือใบแมงลักบ้านเฮาแหละครับพี่น้องนะครับ ใส่ไปเลยครับพี่น้องใส่เลยตามใจชอบครับผมหอมครับ เครื่องปรุงหยังก็ใส่มาแล้วครับนะครับเดี๋ยวก็สิซิมครับก็สินัวอำลำส้มอำลำจักหน่อยพี่น้องปิดฝาแล้วครับผม เอาแล้วพี่น้องได้ที่แล้วครับผม ครับ แมงลักก็ผักอีตู่ยุบแล้วครับนี่ครับ เครื่องปรุงหยังใส่ทุกอย่างนัวๆพี่น้องมาซิมเบิ่งครับพี่น้องบาดนี้โอ้ยปลาหมอ อ้วนๆครับผม อ้วนๆมีไข่พร้อมครับผมพี่น้องซิมเบิ่งพี่น้อง นัวอำลำพี่น้องแล้วก็ส้มๆจักหน่อยปุยลุยพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอดครับนี่ครับแซ่บๆครับพี่น้องมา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 สูตรของผมเองครับผม แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มครับ สูตรอีสานอีสานสูตรเจ้าของเอง แล้วนะครับพี่น้องโอ้ยอ้วนๆครับผม ตักใส่ถ้วยแล้วครับกินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่ก็นิยมกินกับข้าวเหนียวแหละครับผม นี่ครับ นะครับปลาหมอหรือว่าปลาเข็งอ้วนๆห้อยนะครับพี่น้องโอ้ยเนื้อครับผม อ้วนปุ้ยๆมีไข่พร้อมครับพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ส้มหอมห่วยๆครับผักอีตู่หอมห่วยๆ นัวๆพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้มาพี่น้องมา นี่แหละครับบ่ต้องซื้อครับหาอยู่หากินเฮาเนาะ สูตรเจ้าของเองครับพี่น้อง แกงแบบอีสานครับผม ครับ คลิปหน้าเจอกันครับพี่น้อง นะครับอาหารการกินกันนี่นะครับเฮ็ดเองกินเองครับผม ครับผู้ที่เห็นคลิปนี้ก็ โชคดีเด้อปี67ครับผมพี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับ สู้ๆงานกันต่อไปครับพี่น้อง บ่รวย แต่ว่าเฮาก็บ่ทุกข์ครับพออยู่พอกินเฮ็ดงานแหน่อยู่กับไร่กับนาครับผม กับฮั้วกับสวน นะครับเฮาจะไปซื้อเขาหลายครับ หมูก็ให้ลดๆแหน่กินปลาดีที่สุดครับผมอายุหลายขึ้นก็ต้องกินปลานะครับเนาะ เฮาหาได้ครับผมปลอดสารพิษครับพี่น้อง นี่ครับ กินได้พี่น้องข้าวเหนียวข้าวเจ้ากินได้มากพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับผมแซ่บๆนำกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ